สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมา ให้ชม ไม้มงคลนะครับเป็น ต้นเสน่ห์นางพิมพ์นะครับนี่นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้ครับเพิ่งลงกระถางเลยนะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ ใบสวยเลยนะครับ เราก็เอาไปเลี้ยงเป็น ว่านชนิดหนึ่งครับว่านเสน่ห์นางพิมพ์นะครับ เนี่ยนะครับไปดูชัดๆนะครับ ส่วนว่านตัวนี้นะครับจะช่วยเรื่องค้าขายนะครับแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมนะครับช่วย คุ้มครองนะครับเป็นว่านนะครับ เป็นว่านป่าแท้ๆนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับแล้วก็ลงกระถางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่เบอร์098นะครับ7178531นะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ หัวค่อนข้างสวยครับ พวกนี้จะอยู่ตามหินนะครับตามหน้าผา เนี่ยนะครับ ตามหินตามหน้าผา นะครับวันนี้ผมไปได้ไปขุดมานะครับ เดี๋ยวดูลำต้นนะครับนี่นะครับลำต้นของเขาก็ส่วนตรงนี้นะครับจะอยู่กับหินนะครับ เป็นที่นิยม อันดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ต้นใหญ่ของเขาหักไปนะครับเขาก็จะออกมานี่นะครับ เดี๋ยวถ้ายิ่ง นั่นรักษาไว้นะครับ ก็จะแตกออกเยอะนะครับ ดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเสน่ห์นางพิมพ์นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ของผมเองโดยตรงนะครับ098นะครับ7178531นะครับ จะได้ต้นสวยๆอย่างนี้นะครับ ถ้า อยากจะให้ออกใหม่หรือว่าออกสวยๆนะครับเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะแตกออกมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ใครที่สนใจ ว่านมหาเสน่ห์แบบนี้นะครับหรือไว้ปกปักรักษาเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเมตตามหานิยมนะครับต้องตัวนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับนี่นะครับนำเสนอหลายๆมุม สวยๆ นี่นะครับ ลำต้นสวยๆได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ของผมนะครับ สวัสดีครับ